สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูขนมเค้กมันม่วงค่ะ วัตถุดิบเด่นๆเลยก็คือมันม่วงนะคะ แล้วนี่ก็คือทำเสร็จเรียบร้อย เราก็มาชิมในชิ้นแรกก็คือมีความอร่อยมากๆเลย ก็คือสูตรนี้ผ่านค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือมันม่วงค่ะ และต่อไปค่ะก็คือแป้งสาลี แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิค่ะ แล้วก็เป็นนมรสจืด แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็เป็นเกลือ แล้วก็เป็นผงฟู แล้วนี่ค่ะก็คือยีสต์ค่ะ แล้วนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดของการทำเค้กมันม่วงค่ะ มาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ให้เราเตรียมเป็นเครื่องปั่นค่ะ จากนั้นใส่มันม่วงลงไป ใส่น้ำกะทิ ใส่น้ำนม ใส่น้ำตาล ใส่ยีสต์ ใส่เกลือค่ะ ลงไปให้หมดค่ะ ส่วนที่ยังไม่ใส่นะคะ ก็จะมีแป้งสาลีกับผงฟูยังไม่ใส่ค่ะ นอกนั้นใส่ให้หมดค่ะ ส่วนสัดส่วนและปริมาณทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆสามารถดูที่ใต้คลิปค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ จากนั้นก็ทำการปั่นค่ะ ก็ปั่นให้ทั้งหมดนะคะ ละเอียดค่ะ ขั้นตอนตรงนี้ต้องสังเกตเอานะคะ ว่ามันม่วงแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆเนี่ยละเอียดครบแล้วหรือยังนะคะ ต้องละเอียดจริงๆนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ความละเอียดที่เราได้ปั่นไว้ก็ละเอียดครบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ แป้งสาลีแล้วก็ผงฟูค่ะ เราก็นำเขามาร่อนก่อนค่ะ ก็ใส่ลงในตะแกรงร่อนค่ะ จากนั้นก็ทำการร่อนค่ะ บางคนจะถามว่าไม่ร่อนได้ไหม แต่อยากจะให้ร่อนมากกว่าค่ะ เพราะว่าแป้งของเราจะได้มีความละเอียดค่ะ เค้กของเราก็จะมีความละเอียดแล้วก็จะมีความนุ่มน่ารับประทานนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดที่เราได้ปั่นไว้ค่ะ เทลงในภาชนะเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีความข้น แล้วก็จะเห็นได้ว่าสีม่วงของมันม่วงนะคะ ที่ไม่ได้ผสมสีอะไรเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ กลิ่นของวานิลานะคะ เราจะใส่กลิ่นของวานิลาลงไปหนึ่งฝาค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าสักเล็กน้อยค่ะ ให้เข้ากันค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ แป้งสาลีกับผงฟูที่เราได้ร่อนไว้นะคะ เราก็จะแบ่งใส่ในชามนะคะ สามครั้ง ก็ใส่ในครั้งที่หนึ่งค่ะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ แล้วก็ใช้เป็นไม้พายค่ะ ค่อยๆคนเขาอย่างเบาๆนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะเข้ากันค่ะ ไม่ต้องคนแรงนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ จากนั้นก็มาใส่แป้งในครั้งที่สองค่ะ ก็ให้เพื่อนๆจำไว้นะคะ แป้งเราจะค่อยๆทยอยใส่ ใส่ทั้งหมดสามครั้งค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนอย่างเบามือทั้งหมดสามครั้ง ต่อไปค่ะก็คือครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ ครั้งที่สาม ใส่แป้งลงไป ก็คนคลุกเคล้าเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราก็รวบรัดตัดมาที่เราคลุกเคล้าแป้งทั้งหมดตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะหมักแป้งเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงก็คือ สามสิบ นาทีนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะหมักแป้งนะคะ ก็เก็บระเบียบนะคะ จัดกวาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ไม่มีกระดาษแรปนะคะ ก็จะใช้เป็นจานค่ะ ปิดไว้ เสร็จครบครึ่งชั่วโมง เปิดฝาขึ้นมานี่ก็คือหน้าตาของแป้งที่เราได้หมักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เป็นไม้พายค่ะ ค่อยๆพายเขานะคะ เพื่อไล่อากาศออกสักเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราเตรียมเป็นภาชนะและแม่พิมพ์ไว้ค่ะ วันนี้เราก็ใช้แม่พิมพ์เป็นกระดาษ ส่วนฐานนะคะ เราก็จะใช้เป็นอลูมิเนียมค่ะ ส่วนวันนี้เราจะใช้เป็นการนึ่งนะคะ แต่ใครสะดวกเป็นการอบก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งที่เราได้หมักไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่อยๆใส่ลงในแม่พิมพ์กระดาษค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำจนหมดค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เพื่อนๆดูวิธีการตักแป้งเค้กลงในแม่พิมพ์กันไปก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะก็ให้เราไปเตรียมเป็นน้ำร้อนสำหรับนึ่งไว้เลยค่ะ แล้วนี่ทั้งหมดที่เราได้ทำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไปนึ่ง ในการนึ่งนะคะ เราจะใช้น้ำร้อนจัดๆ น้ำเดือดจัดๆค่ะ แล้วนำลงไปนึ่งเลย วันนี้ซึ้งเราไม่พอนะคะ เราก็จะนึ่งที่กระทะ แล้วก็จะมีฐาน อ่ารองอยู่ข้างล่างค่ะ ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ก็ดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องนึ่งค่ะ เราจะนึ่งทั้งหมดใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ และที่เราเปิดมาให้เพื่อนๆได้ดูนี้นะคะ ก็คือเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ออกมาแล้วหน้าตาของเค้กนึ่งมันม่วงเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำเค้กมันม่วงค่ะ แล้วก็ทำเป็นแบบนึ่งค่ะ แล้วเมื่อกี้ที่เปิดฝาไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือนึ่งล็อตที่สองรอบที่สองค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารนะคะ แล้วก็ฝากอร่อยแบบบ้านๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ